นี่นะครับ หม่องสิลงหาปลาครับ เห็นบ่ ธรรมชาติสวยงามครับผม ปลาบ่อนครับพี่น้อง น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นพร้อมเด้ หม่องนี้ โอ้ เพิ่นใส่บั้งลั่น บั้งอัน ใส่บั้งหางมันเนาะ เห็นบ่ครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ครับ วิถีธรรมชาติ ใส่บั้ง ใส่บั้งหาง ใส่บั้งหางปลาครับ พาเข้าเบิ่ง ภูมิปัญญาไทบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับผม บั้งลั่นครับ บั้งลั่น เห็นบ่ ปลากะสิ นี่ครับ นี่ ถ้าปลาถืก ปลากะสิเข้ามาหั่น มาเข้ามาในบั้งนี่ มันกะสิหล่นตึ๊บนะครับ นี่ ปลากะมีอยู่เด้ ว่อนยำๆ อยู่ในหญ้าพุ้นน่ะ เห็นบ่ คลองนี่ลึกอยู่เด้อครับนี่ คลองนี่บ่แม่นว่าตื้นๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นตื้นๆ นี่ครับ ลึกเติบอยู่เด้ โค้งไปทางพุ้นครับ คลองใส่บั้งลั่นพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ วิถีชีวิตเกษตรกร ภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่นะ นี่ครับ หาปลา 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 ปกติปลาก็สิขึ้นนี่ครับ บุยขึ้นมานี่แล้วหั่น เห็นอยู่ตัวหนึ่ง หลายตัวอยู่ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิล ขึ้นมานี่ บ่ บ่อนแล้วครับ บ่อนแล้ว บ่อนทั้งหมด เห็นบ่ บ่อนบุยไหวไปนึง นี่นะครับ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับผม คลองน้ำหาปลา อยู่กับธรรมชาติบ้านๆ ครับ อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาครับผม อยู่กับธรรมชาติ อยู่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มไหล ธรรมชาติอยู่คลองน้ำครับ หาปลา นี่แหละ หาปลาพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ นก ก็ฮ้องเพราะนก วิถีชีวิตบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ น้ำก็สวย น้ำก็ใสดี เอ้า ที่นี่ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ